นี่ครับโดนอะไรมาเสียงนี่โอ้โหเมืองกาญจน์ชัดๆโดนอะไรมาครับ
ร้านทองเลย
ร้านทองทำไง
ให้ผมแปดพันบาท
เอาเอาเรื่องจริงเลยนะแหวนวงนี้นะแปดพันบาท
ใช่ครับ
ผมว่ามันสองหมื่นขึ้นนะ แปดพันบาทมันน้อยเกินไปครับถ้าประมาณหมื่นห้าหมื่นหกก็ยังพอลุ้นนะคุณก็เห็นคอนเทนต์ผมบ่อยไหม
เห็นบ่อยครับ ติดตามอยู่
เห็นบ่อยโอเคนี่ถ้าไม่เห็นแย่เลยนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูเลยว่าหมดนี่จะขายได้เท่าไหร่แต่เบื้องต้นเป็นทองแล้วก็เปอร์เซ็นต์ใช้ได้เลยครับไม่ต่ำจนเกินไปเดี๋ยวเราไปแกะและดูน้ำหนักครับว่าหมดนี่จาก แปดพัน บาทจะได้เท่าไหร่ขอบคุณ เอฟ ซี เสียงเหน่อเมืองกาญจน์พนมทวนขอบคุณมากครับน้ำหนักไปพร้อมครับว่า แปดพัน เป็นราคาที่เหมาะสมหรือว่าเป็นการกดราคาเกินจริงมาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับน้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เราไปลุ้นที่ สองหมื่นห้าพัน กันดีกว่าครับ เช้านี้ที่พนมทวนประเมินมา แปดพัน บาทบ่ายที่ร้านทัยมาวินจะถึง สองหมื่นห้าพัน หรือเปล่าไปกันเลยครับ การหลอมแบบนี้นะครับขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าคุณโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่แวะมาหาผมได้ครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินนะครับอาจจะเข้ายากสักนิดออกยากสักหน่อยแต่หลายคนมักมีรอยยิ้มเราไปดูกันเลยครับว่าวงนี้จะถึง สองหมื่นห้าพัน หรือเปล่าถ้าถึงนี่ฮากระจายเลยนะครับ แปดพัน ไม่อยากรับซื้อแต่ก็อยากได้เดี๋ยวเรามาดูเลยว่า สองหมื่นห้าพัน มาไม่มาครับถ้ามาก็โอเคแล้วกลับไปอย่าไปกินเบียร์หมดนะ
ครับผม ติดตามอยู่
โอเคโอเค
ดูอยู่นะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับหลอมเรียบร้อยแล้วครับ ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมคิดว่ายังไงก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับเพราะว่าสีสวยแล้วก็เนื้อเนื้อมันอ่อนนะครับทำที่อู่ทองร้านทองอะไร
ใช่ครับ ร้านทองชื่อร้านทองอะไร
แสงกระจร
ใช่ครับ
เพราะว่าร้านนี้เปอร์เซ็นต์จะดีมาหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ผมรู้เลยเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นร้านอื่นจะต่ำๆนิดๆครับ
ครับครับ ทำนานแล้ว
สำหรับอันนี้ทำที่อู่ทองนะครับร้านทองชื่ออะไรเดี๋ยวเราพูดก็จะบอกว่าโปรโมทไปครับเดี๋ยวเราไปรู้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ดีหรือไม่ดีสำหรับร้านนี้อยากจะพูดจริงๆมันคันปากครับร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ดีใช้ได้นะครับ เอฟ ซี บอกแล้วว่าทำจากที่ไหนนะครับแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อร้านนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มาโคกับผมครับคำว่าโคคือว่าถ้ามีอะไรก็เอ่ยชื่อร้านได้ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงครับแต่สำหรับร้านนี้ใช้ได้จริงนะครับเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองครับอ้าวดูสีทำไมเป็นเงี้ยโอ้ดูจากสีแล้วแปดสิบมาหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับเอาให้รางวัลเขาไปแล้วแต่ดันมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไปดูกันเลยครับราคากันเลยครับเช้านี้ไปประเมินที่พนมทวนได้ แปดพัน บาทแล้วยังไม่อยากซื้ออีกนะครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้เลยครับ แปดสิบสองจุดสามเก้า มีเงินผสมอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ มีทองแดงอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับน้ำหนักทั้งหมด สิบสองจุดห้าแปด ได้กรัมละ สองพันหกร้อยสิบสี่ บาทยอดรวมคือ สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทหักผมแล้วเหลือ สามหมื่นห้าร้อยแปดสิบสอง บาทสนใจมาหาผมได้แล้วตั้งอยู่ที่ดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็แวะมาขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนเราสัมภาษณ์นะครับ เอฟ ซี จากพนมทวนดูหน่อยดิครับว่าจะไงราคาที่คุณราคานี้ว่าไง
พอใจครับ
โอ้พอใจ
ครับ
ขอบคุณมากครับโอเคครับบ้านๆประมาณนี้เราครับสวัสดีครับ
โอเคพี่สวัสดีครับครับ